ครับ สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า USB Hub อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์แบบราคาไม่แพงนะครับ ก็คือราคาหลักสิบ แทบจะมีกันทุกบ้านนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วผู้ใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยจะเจอปัญหาว่าพอร์ต USB ที่เขาให้มาเนี่ยด้านข้างเครื่องเนี่ยมันไม่พอนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์บางเครื่องนะครับพอร์ต USB ไม่พอนะครับ เราก็จะซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาใช้กันนะครับ เราสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เพราะว่า ผมก็ใช้มาหลายตัวนะครับเดี๋ยวเจอปัญหานะครับครั้งนี้พอเวลาเราจะเลือกซื้อเนี่ยเราควรจะซื้อแบบไหนดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย คำถามแรกเลยนะครับ ยังไม่ถึงคำถามนะครับ รูปร่างอุปกรณ์ของตัว Hub USB ตัวนี้มันก็จะอยู่นะครับ มันจะเป็น เขาเรียกว่ายังไง รูปร่างมาตรฐานมันก็จะอยู่ประมาณนี้มีสายต่อเข้าหาเครื่องคอม แล้วก็แตกออกไปอีก 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ ปริมาณการใช้งานของเรา คำถามแรกเลยนะครับ ว่ามันมีกี่ชนิดนะครับ ของไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์ Hub USB เนี่ย โดย ผมแบ่งเองนะครับ โดยที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการก็คือมันมีอยู่ 2 ประเภทก็คือแบบธรรมดานะครับ ก็คือเป็น Hub USB แล้วก็เสียบเข้าเครื่องคอมกับ Hub USB ที่ ต่อเข้าเครื่องคอมแล้วก็สามารถ มันจะมีอุปกรณ์อื่นๆพ่วงมาด้วยอย่างเช่นรูปแรกนะครับ เป็น Hub USB 4 พอร์ตที่ จ่ายพอร์ตเข้ากับมือถือที่มันจะมีกระแสไฟต่างหากนะครับ ที่เป็นกระแสไฟสำหรับชาร์จมือถือโดยตรงครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกประเภทหนึ่งนะครับ ส่วนรูปตัวสีขาวนี่ก็คือเป็น Hub USB ที่บวกกับ card reader นะครับ สามารถอ่าน SD card กับ Micro Memory ได้นะครับ อันนี้ก็เขาก็จะใช้ชื่อกันว่า USB Hub Plus นะครับ เวลาเราเลือกซื้อถ้าเกิดว่าท่านต้องการซื้อ Hub USB ด้วยแล้วก็ซื้อ card reader ด้วยก็มองหาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือซื้อทีเดียวก็จบเลยนะครับผม หรือว่าอยากจะซื้อแบบที่มันสามารถชาร์จมือถือได้ด้วย แล้วก็ใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ด้วย นะครับ เราก็ไม่ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์สำหรับชาร์จมือถือนะครับ เราก็ซื้อเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ตัวเดียวก็จบเลยเหมือนกันนะครับ ก็สะดวกดีวางไว้ในโต๊ะไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับ ชาร์จมือถือด้วย แล้วก็เป็น Hub USB ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ แบบธรรมดากับแบบ USB Hub Plus นะครับ คำถามต่อไปราคานะครับ ราคาเป็นไง ราคาของแบบธรรมดาเนี่ยก็คือราคาตั้งแต่ 60 บาทนะครับ จริงๆแล้วอาจจะมีถูกกว่านี้อีกครับ ผมเคยเห็นในร้านทุกอย่าง 20 มีราคา 20 บาท นะผม ถึง 1,000 นะครับ แบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดเป็นแบบพัดนะก็ มีราคาตั้งแต่ 100 ถึง 500 นะครับ ก็จะประมาณนี้ อาชีพที่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะนะครับคำถามนี้ก็คือพวกที่ผมเคยไปเจอพี่คนนึงนะครับ ที่เขาเก็บสะสมหนังนะครับ ในโต๊ะทำงานของเขาเนี่ยก็จะมี ฮาร์ดดิสก์ external นะครับฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้วเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับ ต่อพ่วงเยอะมากนะครับ หรือว่าเป็น พวกที่เก็บรวบรวมข้อมูลของ กรมวิชาการอะไรทุกอย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือมีอุปกรณ์หลายตัวหรือ อาชีพที่ ตัดต่อหนังเนี่ยแน่นอนนะครับ เป็นพวก editor เนี่ยพวกตัดต่อคลิป YouTube อะไรพวกเนี้ย ก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยเยอะมากเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไม่ว่าจะเป็น เว็บแคมอะไรต่างๆนะครับฮาร์ดดิสก์ข้างนอกเยอะมากนะครับ พวกเนี้ยจะต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะนะครับ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำก็จะต้องเป็นตัวนี้นะครับผมตัวกล่องของมันเนี่ย ตัวนี้จะมีทั้งหมด7พอร์ตจริงๆแล้วจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่การใช้งานของเรา แต่ หัวใจสำคัญของมันเลยก็คือมันต้องมีแหล่งจ่ายไฟข้างนอกนะครับ เพราะว่าตัวมันเองนะถ้าเกิดว่าเอาใช้สายตัวเนี้ยต่อเข้าหลังเครื่องคอมแล้วก็ต่อกับมันเองเนี่ยแล้วอุปกรณ์มาต่อพ่วงเยอะๆเนี่ยมันจะไม่พอนะครับผมไฟมันจะไม่พอเลี้ยง เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีอะแดปเตอร์หรือว่าหม้อแปลงเนี่ยเสียบไฟบ้านแล้วก็มาเลี้ยงตัวมันเองเพื่อที่จะจ่าย กระแสไฟให้กับวงจรต่างๆนะครับ ได้ครอบคลุมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านซื้อนะครับสำหรับผู้ที่มีอุปกรณ์เยอะๆเนี่ยท่านซื้อรุ่นไหนก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น อย่างในรูปนี้นะครับ แต่ขอให้มีอะแดปเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยงมาเลยนะครับ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วปุ๊บเราต้องไปหาซื้ออะแดปเตอร์อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ กระแสไฟมันก็ไม่รองรับกันไม่ match กันนะครับ ก็ซื้อแบบครบเซตเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่รู้จะไปเลือกรุ่นไหนก็รุ่นนี้เลยนะครับของ TP-Link นะครับ UH700 นะครับ ตัวนี้รับประกัน 1 ปีนะครับผม ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่990 บาทนะครับ โอเคคำถามต่อไปครับ แนะนำยี่ห้อนะครับ ถ้าเกิดแนะนำยี่ห้อทั้งแบบถูกและแบบแพงนะครับ จริงๆว่าผมคงไม่แนะนำทุกยี่ห้อนะครับ ผมแนะนำเฉพาะรุ่นที่ผมเคยใช้กันแล้วกันนะครับ แบบถูกก็จะเป็นของ o k e r นะครับ หรือไม่ก็ Magitech นะครับ ก็ลองหาซื้อกันดูราคาอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับ ตัวนี้ไอ้ของจีนผมบอกตรงๆเลยก็คืออย่างที่ผมเคยบอกตะกี้นี้นะครับ ตามร้านทุกอย่าง 20 ก็มีแต่ว่าคุณภาพเนี่ยไม่ผ่านไม่โอเคนะผมไม่ค่อยแนะนำนะไหนๆถ้าเกิดเราจะซื้อแบบถูกแล้วก็ลองดูนะครับของ o k e r หรือไม่ก็ Magitech นะครับ ก็พอที่จะทูถ่ายใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบแพงนะครับ แบบดีเลยนะก็จะเป็นของ TP-Link กับ Orico นะครับสองยี่ห้อนี้ นะครับผม ก็แนะนำนะครับ ทั้งหมดก็ตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเอาไว้สำหรับเลือกซื้อตัว USB Hub นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วมันไม่ตอบสนองกับการใช้งานนะมันก็จะไม่จบนะครับ จะกลายเป็นของรกบ้านไปนะครับ เสียน้อยเสียยากนะครับ ซื้อหลายชิ้นกลายเป็นว่าแพงเข้าไปอีกนะครับ ซื้อทีเดียวให้จบไปเลยกับงานของเรานะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องผมนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้านะครับ ที่มีประโยชน์กันต่อไป ครับ สวัสดีครับ